กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง Optometrist Talk คุณอาจจะเห็นว่าสภาพด้านหลังมันเปลี่ยนไปจากคลิปแรกๆ นั่นเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยทางห้างเขาได้เอาเครื่องเว้นระยะห่างในการขึ้นบันไดเลื่อนมาตั้ง ไอเสียงติ๊ดๆในคลิปนี่แหละ เราก็เลยย้ายสถานที่ถ่ายกัน อ่ะ มาพูดเรื่องของเราดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสายตาสั้นเทียม อืม งงเลยทีนี้ สายตาสั้นเทียมคืออะไร แล้วมันต่างไงกับสายตาสั้นจริงๆของเราล่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก ในยุคเนี่ยไม่ว่าจะช่วงอายุเท่าไหร่ทุกคนหันมาใช้สายตาในระยะใกล้ที่มันมากขึ้น ใช้พวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ iPad อะไรพวกเนี้ยอุปกรณ์ดิจิตอลกันมากขึ้น และการที่เราใช้ไอ้อุปกรณ์ดิจิตอลมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้เกิดสายตาสั้นเทียมขึ้น อืม แล้วทีนี้สายตาสั้นเทียมมันเป็นยังไงล่ะ สายตาสั้นเทียมมันคือสายตาสั้นที่เกิดจากการเพ่ง หมายถึงว่าการที่เราเพ่งมากกว่าปกติเนี่ยมันส่งผลให้เกิดเป็นสายตาสั้น โดยสายตาสั้นตัวเนี้ยไม่ใช่สายตาสั้นจริงๆของเรา และไอ้สายตาสั้นตัวเนี้ยมันดันมีอาการที่เหมือนกับสายตาสั้นจริงๆของเรา นั่นก็คือมันทำให้เรามองไกลไม่ชัด มองไกลแล้วเบลอ ในบางคนอาจจะมีอาการปวดตาหรือปวดหัวในขณะที่ใช้สายตาด้วย แต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยของไอ้สายตาสั้นเทียมที่ควรระวังเลยนะ คือการที่เราได้รับการรักษาที่มันไม่ถูกวิธี เพราะว่าพอเราได้รับการรักษาที่มันไม่ถูกวิธีเนี่ย จากไอ้แค่สายตาสั้นเทียมธรรมดาเนี่ย มันจะกลายเป็นสายตาสั้นจริงๆของเราได้ การรักษาที่ไม่ถูกวิธีหมายถึงอย่างเช่น คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นเลยก็ได้ อาจจะสายตาปกติ แต่บังเอิญว่าเป็นสายตาสั้นเทียม เออ รู้สึกมองไม่ค่อยชัดเลยลองไปตรวจดู ปรากฏว่าร้านเข้าใจว่าเราเป็นสายตาสั้น เขาก็เลยจ่ายแว่นสายตาสั้นมาให้เรา แล้วเราก็เอาแว่นตัวเนี้ยไปใช้ การที่เราใส่แว่นสายตาสั้นตัวนั้นเนี่ย มันคือการที่เราใส่แว่นสายตาที่มีค่าเกินกว่าค่าสายตาจริง ทำให้ตาของเรามันต้องเพ่งกว่าปกติขึ้นไปอีก จากการที่เราใช้ระยะใกล้ก็เพ่งขึ้นไปอีก ทำให้สายตาสั้นเทียมเนี่ยมันกลายเป็นสายตาสั้นจริงได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สายตาสั้นเทียมเนี่ยมันมีวิธีแก้ไขของมัน คือมันสามารถลดปริมาณลงไปเองได้ด้วยตัวเองเลย โดยการที่ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องหัดพักสายตาบ้าง จากที่เราใช้สายตาแบบ แปด เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเนี่ย เราก็ลดลงแทนที่เราจะใช้ติดต่อกัน สาม สี่ ห้า ชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อน เราก็พัก อาจจะใช้แค่ชั่วโมงเดียว พักสักสามนาที เพื่อที่ให้กล้ามเนื้อตาของเรามันได้คลายบ้าง อืม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราเป็นสายตาสั้นเทียมหรือว่าเราสายตาสั้นจริงๆอะทีนี้ ก็ลองสังเกตสามอาการนี้นะ อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าตาของเราเนี่ยมองไกลก็ไม่สบาย มองใกล้ก็ไม่สบายแฮะ อย่างที่สองสำหรับคนที่ใส่แว่นหรือมีค่าสายตาให้ลองสังเกตว่าแว่นที่เราใส่อยู่เนี่ยมันชัดตลอดเวลาไหมหรือว่ามันเดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็ไม่ชัดรู้สึกแปลกๆกับแว่นของเราและอย่างที่สามเลยให้ลองสังเกตว่าสายตาของเราเปลี่ยนบ่อยไหมหมายถึงว่าเราเพิ่งตัดสมมุติเนี่ยเราเพิ่งตัดแว่นมาตัวเนี้ยเพิ่งไปวัดมาเออใส่ตอนแรกออกมาชัดเลยใส่ไปได้หกเดือนอาจจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำรู้สึกเฮ้ยไม่ชัดแล้วแฮะทำไมไม่ชัดไปวัดสายตาใหม่อ้าวสายตาเพิ่มขึ้นหรือไม่อาจจะสายตาเพิ่มที่ผิดปกติแทนที่ปกติระยะเวลาหนึ่งปีสายตาเราอาจจะเพิ่มแค่ยี่สิบห้า ห้าสิบเฮ้ยมันเพิ่มแบบร้อย สองร้อยอันเนี้ยผิดปกติแล้วแต่ถ้าอยากให้ชัวร์ว่าสายตาที่เราเป็นเป็นสายตาสั้นจริงๆหรือสายตาสั้นเทียมสามารถมาวัดสายตากับนักทัศนมาตรได้ที่ร้าน visionprince อยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีชั้นหนึ่งติดกับ Starbuc ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ